คติพจน์เตือนใจ จากไปสุยเซิ่งตี้ สุภานิมิต แปลและเรียบเรียง คำนำ ข้าพเจ้าได้อ่านหนังสือคติพจน์เตือนใจจากท่านไปสุยเซิ่งตี้ เล่มนี้ในภาคภาษาจีน ที่ชื่อว่า ไปสุยเหล่า เยินเจินเวียนจี มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2527 ประทับใจในหลักธรรมอันเรียบง่าย ประชิดตัวและอรรถรสทั้งหมดที่มีอยู่ในทุกตัวอักษรของหนังสือเล่มนี้ ตั้งใจว่าสักวันหนึ่งจะหยิบขึ้นมาแปลเป็นภาคภาษาไทย ให้ชาวอนุตตรธรรมได้แบ่งปันกันกำชับซาบซึ้งและปฏิบัติบำเพ็ญตามไปด้วยกัน แต่แล้วข้าพเจ้าก็มัวแต่เพลิดเพลินกับหนังสือธรรมะเล่มใหม่ๆ ที่ผ่านเข้ามา จนลืมปณิธานความตั้งใจนี้ไปเสียหลายปี ปีนี้พุทธศักราช 2548 เป็นปีที่อาณาจักรอนุตตรธรรมทั่วโลก ได้จัดงานเทิดพระคุณ เฉลิมฉลองการบรรลุครบรอบ 10 ปีของท่านอดีตธรรมาธิการหรือธรรมปรินายกหันเหล่าเฉียนเหยิน ในพระอริยฐานะที่เบื้องบนโปรดประทานให้ว่า องค์สมเด็จพระกติธิการ บรมอริยธรรมราชเจ้าผู้เฒ่าน้ำใส ข้าพเจ้าจึงฉุดคิดถึงปณิธานนี้ขึ้นมาได้ ท่านผู้เฒ่าน้ำใส แม้บัดนี้พระอริยฐานะจะสูงส่งถึงเพียงนี้ แต่ด้วยความอ่อนน้อมเรียบง่ายของท่าน ก็ยังคงไว้ในพระนามเหมือนน้ำใสที่ยังคงคุณาประโยชน์ยิ่ง ตลอดไปแก่สรรพสัตว์ สรรพสิ่ง สรรพชีวิต ธรรมฉายา โดยเฉพาะพระกิจวัตรอันสูงส่ง งดงามของความเป็นผู้เฒ่าน้ำใสของท่าน จึงไม่เคยขาดสายไปจากความเคารพศรัทธาของชาวเรา หวังว่าท่านผู้อ่านจะได้รับธรรมสาระ ได้รู้จากท่านผู้เฒ่าน้ำใส อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นจากหนังสือเล่มนี้ เพื่อความสะดวกแก่การพกพาหยิบอ่าน และไม่ชำรุดง่าย จึงได้แบ่งหนังสือทั้งชุดเป็น 4 เล่ม เรียนมาเพื่อทราบดังนี้ สาธุ สุภานิมิต สูงส่งงามสง่า พงศาเมธาจารย์แห่งยุค ดุจบรมครูอยู่ยังโลก มิปรารถนาสิ่งใด น้ำใสท่านรอบรู้ ปัจจุบันอดีต กอบกู้โลกด้วยเมตตากรุณ แบกหนุนงานหนักสามโลก ครับ เดี๋ยวฝากบทข้อความต่อไปนะครับผมจะเป็นบทแรกนะครับผมเมื่อกี้ก็เป็นบทคำนำนะครับผมก็ถ้าผมได้อ่านออกเสียงเขาเรียกว่าออกขระไม่ถูกต้อง ยังไงต้องขออภัยด้วยครับเนื่องจากว่าเป็นภาษาจีนนะครับผมก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผมก็เสียงอาจจะไม่ค่อยได้เพราะพอพิงเท่าไหร่นะครับผมก็ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมก็เป็นหวัดนิดหน่อยนะครับผมก็ขอบารมีของเราหมู่เมตตา บารมีพระโพธิสัตว์มัจจุสี บารมีบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ และเทพเจ้าตัวอักษรทุกๆพระองค์ โปรดเมตตาประทานอภัย เสริมเติมปัญญาให้กับพี่น้องทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุข เจริญธรรมขอบพระคุณครับ